แขนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าทำพิเศษให้หน่อยนะครับแล้วผมก็จะตัดสั้นแบบนี้เอาอันนี้ยังไม่ได้ลงสีนะครับช่วย test ให้หน่อยวันนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลงสีเอาลูกกระสุนใส่นี่นะครับเสร็จแล้วนะฮะ ดึงมาแบบนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวโปรตัวใหม่นะพี่อันนี้เป็นของลูกค้านะครับก็สั่งพิเศษตัดตัวนี้สั้นพิเศษแล้วก็ใส่ลูกง่ายมากใช้เท้าเหยียบลงแบบนี้นะครับ แบบนี้เสร็จแล้วก็ตั้งเลเซอร์เห็นไหมฮะ ไปเลยนะฮะ10 เมตรนะครับโอ้ ครับ หนึ่งนัดนะฮะ ใส่นัดที่สอง ลูกได้ตั้งแต่8 เมตรขึ้นไปเรื่อยๆนะครับที่ผมยิงให้ดูตัวนี้เป็นตัวมินินะครับพี่นะฮะ โอ้ ยิงดีด้วยนะครับ สะดวกแล้วก็กระทัดรัดแล้วเบาด้วยนะพี่นะฮะ น้ำหนักเบาสั้นนะครับแต่มันไม่ได้หมายถึงว่ามันไม่แรงนะพี่นะฮะ นะครับ แล้วมันแรงด้วยนะแล้วที่ผมยิงนี่ก็เป็นแค่ลูกแก้วนะครับถ้าเราจะไปล่าจริงๆนะครับแนะนำใช้ลูกเหล็กไปเลยพี่ตึงยางเข้าไปอีกก็ได้นะฮะ แล้วโทรศัพท์ผมอยู่ตรงที่ผมยิงพอดีเลยนะฮะ ครับ จี้เลเซอร์ใส่ลูกกระสุนนะครับ ผมโปรนะครับวันนี้นะครับหุนหวยนะผมโปร2วันนะครับโปรวันที่26กับ27นะครับ2วันหมดแล้วก็หมดเลยนะครับมีอยู่ประมาณ100ท้ายนะฮะ เอาไปเลยจี้ไปเลยเนี่ยคุณพี่จะยิงอะไรต่างๆก็เราก็จี้นะครับสมมติว่าอยากได้ตัวเนี้ย นะครับ ผมตั้งเลเซอร์นะครับระยะอยู่ประมาณสัก10 เมตรนะฮะที่ผมยืนอยู่ ถ้าเรายิงมากไกลกว่านี้20 เมตรเราก็ไปตั้งกันตั้งให้มันตรงเหรอ เนี่ยอยากได้ตัวนี้นะฮะ นะฮะ ที่ผมเอาขวดวันนี้เพราะว่าหนึ่งผมมีกล่องรองรับไว้นะครับเพื่อจะได้ไม่เป็นเศษอันตรายอะไรต่างๆนะครับใส่ลูกง่ายมากแล้วก็ใช้เท้าเหยียบ ราคามีโปรวันนี้วิ่ง 1,300 กับ 1,500 นะครับ เอาตัวนี้ นะฮะเห็นไหมครับ ว่าปืนหนังสติ๊กทุกวันนี้มันพัฒนามากพี่นะครับเพราะว่าถ้าเรายิงมือมันไม่แม่นยิงยังไงก็ไม่แม่นนะฮะบางคนก็แม่นก็ดีไปแต่ผมยิง <laughs> ไม่แม่นนะฮะผมก็ต้องอาศัยแบบนี้ นะฮะเสร็จแล้วเราจี้เอาเลยจี้ตำแหน่งเอาเลยครับใส่ลูกแก้วแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแต่ผมก็อยากจะยิงให้ดูจริงๆว่ามันคุณพี่จะได้รู้นะครับ ผมขยับหนีไอ้โทรศัพท์แป๊บนึงมันติดนะ เดี๋ยวผมจะลอง ขยับไปสักอีกสัก3-4-5 เมตรนะครับว่าลูกมันยังตรงอยู่ไหมนะครับไปดูกัน โอเค อีก2-3 นัดนะฮะ โทรศัพท์ลบก่อนนะครับ ก็ยังได้นะครับ โอเคติดผนังอีกนิดนึง ใส่ลูกนะครับ ตรงโทรศัพท์แป๊บนึงนะ ไปนัดนึงนะครับ ไกลมากเลยพี่ระยะนี้น่าจะประมาณ15 เมตร ผมยืนอยู่ติดผนังเลยนะฮะ มีไหม มานี้นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปดู กล้องฝั่งนี้ก็พอนะครับพี่ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูตัวกล้องฝั่งนี้ ลูกกระสุนใส่ในผ้ารองนะครับเสร็จแล้วไปใส่ไกแบบนี้นะครับใช้เท้าเหยียบเอา ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ติดตั้งเลเซอร์แบบนี้นะครับ เราต้องตั้งเลเซอร์ให้มันตรงกับตัวลูกปืนนะฮะใส่ลูกปืนแบบนี้นะฮะพี่เนี่ยฮะตั้งไปประมาณนี้อันนี้เอาคร่าวๆให้ดูนะครับ นะฮะ ไปประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะครับมีหลายตัวหลายอย่างมากนะฮะ ตัวปืนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะโปรนะครับ ไปประมาณนี้ ตัวไม้ประดู่นะครับผมมีเริ่มต้นก็จะมีตัวนี้ครับตัวทรงมือสอดแบบนี้ ตัวไกปืนถ้าเริ่มต้นตัวถูกสุดจะเป็นตัวไกปืนอลูมิเนียมนะครับช่วงชักอยู่ที่70เซนนะครับ ตัวยางแบบนี้ผมจะให้2ชุดแล้วก็มีลูกกระสุนให้160นัดกล่องนึงโปรเหลือ 1,300 นะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้ประดู่นะครับมีทรงนี้นะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 1,300 มีทรงนี้แล้วก็จะมีทรงอื่นๆก็มีนะฮะแบบนี้นะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะอัพขึ้นมาหน่อยนะครับก็คือ เป็นไกปืนมันก็จะเป็นตัวปืนตัวนี้เป็นตัวสแตนเลสนะครับเกรดก็จะดีขึ้นมาหน่อยแล้วก็ช่วงชักก็จะยืดยาวออกมา ช่วงชักผมทำอยู่ที่75แรงสุดก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,500 นะครับ จะติดตั้งเลเซอร์ก็บวกเข้าไป500นะครับมีทรง นี้นะครับ มีทรงนี้เดี๋ยวจะมีมือสอดตัวใหม่ด้วยนะครับประมาณนี้แหละนะฮะ จะตกแต่งแตกต่างกันนิดๆผมมีทรงกำคอนะครับมีกำคอเรียบๆก็มีแบบนี้ อันนี้เป็นตัวกำคอเรียบๆน้ำหนักอยู่ประมาณ2กิโลกรัมช่วงชัก75นะครับยาวโดยรวมอยู่ที่1เมตร15เซนนะครับ เนี่ยมีตัวกำคอเรียบๆนะครับกำคอเรียบๆมีหลายตัวนะครับแล้วก็ยังมีเป็นกำคอล่องนิ้วนะครับทรงนี้เป็นไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้โปรเหลือ 1,500 นะครับ มีไม้ถ้าเราชอบสีดำๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ขี้เหล็กกำคอล่องนิ้วครับ ความแข็งก็สูสีกับตัวไม้ประดู่พี่แต่ว่าแตกต่างก็คือเรื่องสีสันนะอันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับช่วงชัก75เซนนะฮะ มีตัวนี้ อันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ แล้วก็มีไม้นะครับ ท็อปขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นไม้มะเกลือนะครับมะเกลือก็จะเป็นคนละช่างกันแต่ทรงนี้แล้วแต่ชื่นชอบนะฮะ ชุดบนเป็นชุดเดียวกันท็อปสุดเหมือนกันนะครับ แตกต่างก็คือตัวนี้จะเป็นที่ 1,700 ต่างกันเรื่องพันท้ายอย่างเดียว มีกำคอล่องนิ้วนะครับแล้วก็มีตัวกำคอเรียบๆนะครับเนี่ย สั่งปุ๊บส่งได้เลยนะครับ บางคนก็ชอบตาไม้หน่อยก็เน้นผมได้นะครับพี่ ประมาณนี้นะครับ มีตัวมะลิโปรเหลือ 3,500 นะครับแถมเลเซอร์เลยนะครับตัวอื่นเลเซอร์ต้องซื้อแยกนะครับตัวนี้ 3,500 เป็นมะลิลายไฟด้วยนะพี่มีเยอะมากอันนี้โปรนะพี่โละเลยนะครับเหลือ 3,500 ชุดนี้นะครับ เนี่ย มีด้านหลังนี่ก็ใช่นะครับแล้วก็มีมะลินะครับลายตัวใหญ่ๆเนี่ยธรรมดาหน่อยนะครับที่ไม่ใช่ลายไฟผมโปรเหลือ 3,000 เนี่ยสวยดีเหมือนกัน มีตัวนี้ ก็คือราคานะครับมีตั้งแต่ 1,300 นะครับเป็นไกอลูมิเนียมนะปาหน้าก็จะเป็นตัวสแตนเลสแล้วยาวขึ้นหน่อยนะครับถ้าลูกค้าจะเอาไปทำนะฮะ เป็น3ระบบก็ได้นะครับเนี่ยโดยปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลูกค้าที่จะได้ก็จะมียางให้2ชุดมีลูกกระสุนให้กล่องหนึ่งนะครับ เนี่ยตัวนี้เลย เราสามารถถอดรางตัวนี้ออกนะครับพี่ ถอดรางเสร็จแล้วนะฮะเอาไปทำเป็นตัว ยิงปลาก็ได้พี่เอารางตัวนี้เข้ามาเอามาติดแทนพี่ไปเดี๋ยวไปดูตัวรางกันนะฮะประมาณนี้ ถอดรางเหล็กออกนะครับใส่รางไม้นะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ช่วงชักอยู่ที่50เซนนะครับถ้าเกิดเราทำยิงปลานะครับเหลือปลายผมเหลือไว้เยอะมากพี่ลูกไม่แกว่งเลยนะฮะเหลืออยู่ที่30เซนปีก40นะครับ40เซนนะครับ หนาด้วยนะครับเป็นขนาด6มิล ไกปืนสแตนเลสนะครับมี safe บนผมโปรนะครับ เราเพิ่มก็คือ ถ้าเป็นทำเป็น3ระบบก็คือโปรอยู่ 2,900โดยปกติเราทำตัวหนังสติ๊กตัวนี้ก็คือ 1,500 ใช่ไหมพี่เพิ่มเงิน 1,400 ครับคุณพี่ก็จะได้รางยิงปลาแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากยิงปลานะครับพี่ให้เราถอดปีกตัวนี้ออกนะฮะก็จะใส่ปีกเล็กแบบนี้ วางประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็คือผมให้ไป2ปีกเลยนะครับมีปีกใหญ่แล้วก็มีปีกเล็กนะครับเอาไว้ยิงหนูได้เลยพี่นะฮะเนี่ยถ้าใส่ยิงหนูหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้3ระบบนะครับแสดงว่าได้1ท้ายนะครับ2ราง2ปีกนะครับผมจะมียางแบบนี้ให้2ชุดนะครับเป็นอะไหล่ไว้ให้แล้วก็มีลูกสั้นเอาไว้ยิงปลานะครับลูกยาวๆไว้ยิงหนูนะครับมีพ่นสีไว้ด้วยนะฮะมีลอกมีสาย PE นะครับ80ปอนด์นะครับยาว40เซน40เมตรนะครับพี่ประมาณนี้นะฮะ โอเคเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ ด้านล่างให้นะครับสั่งปุ๊บส่งได้เลยนะครับนะฮะนี่เบอร์โทรเบอร์นี้ผม เลเซอร์แยกนะครับเลเซอร์แสงเขียว ราคาอยู่ที่500บาทนะฮะ เวลาน้อยนะครับพี่นะ5นาทีเดี๋ยวจะส่งเข้ามาในไลน์ขอบพระคุณครับนะ